สาม
สวัสดีครับ ผมนายศิรวิทย์แซ่หนิมนะครับ 6130302797 นะครับ สาขาเครื่องกลนะครับ วันนี้เราจะมาทำโจทย์ Vibration กันครับ เสร็จแล้ว เอาละครับ เราก็มาอ่านโจทย์กันเลยนะครับ ปั๊มน้ำมวล 88 กิโลกรัมนะครับ ติดตั้งบนแผ่นคอนกรีตขนาดกว้าง 1.6 เมตร ยาว 2 เมตรนะครับ และมีความหนา H นะครับ ดังรูปปั๊มทำงานที่ความเร็วรอบนะครับ 1,900 RPM นะครับ เพื่อ ลดแรงจากการสั่นไปยังพื้นที่นะครับ จึงต้องทำการอัดดินเหนียวระหว่างพื้นและคอนกรีตนะครับกำหนดให้คอนกรีตมีความหนาแน่น 2,100 กิโลกรัมต่อเมตรกำลัง3นะครับ ก็คือตัวโลนะครับ และดินเหนียวมีสัมประสิทธิ์การยุบตัวในแนวดิ่งนะครับ ก็คือเบต้าเท่ากับ 12 คูณ 10 ยกกำลัง 6 นิวตันต่อเมตรกำลัง3นะครับ โดยมีค่าคงตัวสปริงเทียบเท่าคือ K เท่ากับ A คูณเบต้านะครับ โดยที่ A นั้นคือพื้นที่ที่ถูกอัดนะครับ โจทย์ถามว่าจงคำนวณหาค่าความหนา H เมื่อกำหนดให้ความสามารถในการส่งผ่านแรงเท่ากับ 25% นะครับ ตัวนี้ก็คือ TF เท่ากับ 0.25 นะครับ ทีนี้เรา ก็มาดูที่มวลกันก่อนนะครับ การที่เราจะสามารถหาความหนาของคอนกรีตนะครับ เราก็ต้องใช้มวลของคอนกรีตนะครับ ผมจะให้เป็นตัวแปรเป็น MC นะครับ ก็จะได้เป็น M เท่ากับ 88 88 นี่คือ มวลของปั๊มน้ำนะครับ บวกกับ MC นะครับ โดยที่ MC นะครับ หาได้จาก โลคูณ V นะครับ เราก็จะได้เป็น M เท่ากับ 88 บวกกับ 2,100 นะครับ โลนะ คูณกับ ปริมาตรนะครับ ก็คือ 1.6 คูณ 2 คูณ h นะครับ เราก็จะได้ m เท่ากับ 88 บวกกับ 6,720 h นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาดูความถี่ของเครื่องจักรนะครับ จะได้เป็น ตั้งเป็นโอเมก้านะครับ เท่ากับ ตัวโอเมก้าที่โจทย์ให้มานะครับ ก็คือ 1,900 RPM นะครับ ตรงนี้นะ RPM ในหน่วย RPM นั้นยังใช้ไม่ได้นะครับ เราต้องเปลี่ยนเป็นหน่วยเรเดียนก่อนนะครับ เราก็จะได้2 พาย n นะครับ ส่วน 60 แทนค่านะครับ n ก็คือ 1,900 RPM นะครับ ส่วนด้วย 60 นะครับ กดเครื่องคิดเลขนะครับ มันก็จะได้เท่ากับ 198.996 นะครับ เรเดียน per sec นะครับ จากนั้นนะครับ เราแปลงค่าโอเมก้าเสร็จแล้วนะ เรามาดูที่ TF นะครับ สูตรของ TF บอกว่า TF เท่ากับ FT นะครับ ส่วนด้วย F0 นะครับ จะได้เท่ากับ root 1บวกกับ 2 R นะครับกำลังสองนะครับ จากนั้นนะครับ ส่วนด้วย1ลบ r กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ บวก2เดลต้า r ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ นี่นะครับ ทีนี้เรารู้ค่า TF แล้วนะครับว่ามันได้เท่ากับ 0.25 นะครับ ฉะนั้นผมก็จับตัว TF นะครับ มาเท่ากับตัวตรงนี้นะ ตัวนี้นะ นี่นะครับ มันก็จะกลายเป็น 0.25 นะครับ เท่ากับ รูท1บวก2เดลต้า r ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ ส่วนด้วยรูท1ลบ r กำลังสองกำลังสองบวก2เดลต้า r กำลังสองนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็มาวิเคราะห์ระบบนะครับ ในตัวระบบนี้นะครับ มันเป็นระบบที่ไม่มีตัวหน่วงนะ ระบบที่ไม่มีตัวหน่วง ไม่มีตัวหน่วง ก็คือเดลต้าจะเท่ากับ0นะครับ ของเราก็จะได้ว่า 0.25 นะครับ เท่ากับรูท1บวก2คูณ0คูณ r นะครับ ทั้งหมดยกกำลังสองผมเอาตัวเดลต้ามาแทนค่า ผมแทนค่าลงทุกตัวแล้วนะครับ ข้างล่างก็จะเป็น1ลบ r กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ บวกกับ2คูณ0คูณ r ยกกำลังสองก็จะได้ ก็จะได้เป็น 0.25 เท่ากับ 1 ส่วน absolute 1 ลบ r กำลังสองนะครับ คิดเลขนะครับ ก็จะได้เป็น 4 4 เท่ากับ absolute 1 ลบ r กำลังสองนะครับ ถอด absolute ก็จะกลายเป็น บวกลบ 4 นะครับ เท่ากับ 1 ลบ r ยกกำลังสองนะครับ ย้ายข้างนะครับ ก็จะกลายเป็น 1 บวกลบ 4 นะครับ เท่ากับ r กำลังสอง ฉะนั้นนะครับ ค่า r ของเราก็จะมี 2 ตัวก็คือ root 5 กับ root 3 i นะครับ ตัวที่เราจะใช้ก็คือตัว r เท่ากับ root 5 นะครับ ตัวนี้นะ ที่เราจะเอามาใช้ ก็จะได้เท่ากับ root 5 นะครับ ก็คือ 2.24 นะครับ ทีนี้เราก็มาตั้งเป็นสูตร r เท่ากับโอเมก้าส่วนโอเมก้า n นะครับ เพื่อเราจะหาโอเมก้า n นะครับ ย้ายข้างก็จะเป็นโอเมก้าส่วน r นะครับ แทนค่าเข้าไป ก็จะได้เป็น 198.96 ส่วนด้วย 2.24 นะครับ คิดเลขออกมาก็จะเป็น 88.82 นะครับ เรเดียน per sec นะครับ ทีนี้เราได้ค่าโอเมก้า n มาแล้วนะครับ ก็จะกลายเป็นโอเมก้า n สูตรของโอเมก้า n ก็คือ k ส่วน m นะครับ root หรือนะครับ m เท่ากับ k ส่วนกับโอเมก้า n กำลังสองนะครับ โดยที่ k ของเราโจทย์ให้ค่ามาเป็น a คูณเบต้านะครับ ส่วนโอเมก้า n กำลังสอง <coughs> จากนั้นแทนค่าลงไปนะครับ แทนค่าเราจะใช้ ก็จะได้แทนค่าลงไปนะครับ แทนค่า m ก็คือที่เราหากันไว้ก็คือ 88 บวกกับ 6,720 h นะครับ ตัว a ก็คือพื้นที่นะครับ 1.6 คูณ 2 แล้วก็เบต้านะครับ 12 คูณ 10 ยกกำลัง 6 ส่วนด้วยตัวโอเมก้า n ที่เราหากันมาแล้วนะครับ 88.82 นะครับ ยกกำลังสอง คิดเลขออกมานะครับ h ของเราก็ได้เท่ากับ 0.71 เมตรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตอบนะครับ ขอบคุณครับ